Live สดสินค้าแบรนด์เนมยังไงไม่ให้โดน TikTok แบนแล้วมันมีโลโก้สัญลักษณ์แบรนด์เนมอะไรต่างๆ นานาเข้ามาใช่ไหมเมื่อ เอ ไอ TikTok มันจับเห็นเนี่ยมันก็จะแบน Live สดเรานะครับ ถ้าทำผิดกฎบ่อยๆ เข้าก็โดนแบนถาวรเลย เพราะฉะนั้นวันนี้โค้ชบีจะมาบอก trick trick หนึ่งแล้วกัน ที่จะทำให้คุณสามารถ Live สดได้โดยไม่ต้องโดนแบนจาก TikTok trick นั้นก็คือการที่เราไม่ต้องผูกช่อง TikTok เราเข้ากับ TikTok Shop หรือพูดง่ายๆ คือทำให้มันคิดว่าช่องของเราเนี่ยเป็นบัญชีส่วนตัวไม่ใช่บัญชีเชิงพาณิชย์ และอย่าไปเปลี่ยนรูปแบบบัญชีจากส่วนตัวไปเป็นบัญชีครีเอเตอร์หรือเป็นบัญชีเชิงพาณิชย์ด้วยนะครับ จะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถ Live สดสินค้าแบรนด์เนมได้ เพราะมันคิดว่าเป็นช่องส่วนตัว และหลายคนอาจจะถามว่าเอาแล้วอย่างนี้เราจะขายของได้ยังไง ถ้าเกิดคุณ Live สดแล้วคุณอยากจะขายของให้ใช้วิธีให้ลูกค้านั้นเนี่ยทักแชทมาหาเราไม่ว่าจะทาง inbox หรือว่าจะทางแอปสีเขียวก็ตามนะครับ ซึ่งรวมทั้งการเอ่ยชื่อแอปต่างๆ นอกเหนือจาก TikTok ด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นบัญชีส่วนตัว คุณสามารถ Live สดโดยการพูดชื่อแอปต่างๆ ได้เลยนะครับ ไม่ผิดกฎแต่อย่างใด ไม่โดนแบน Live สดแต่อย่างใดนะครับ ถ้าชอบวิธีการขายของออนไลน์ วิธีการหาเงินจากออนไลน์ กดติดตามโค้ชบีเอาไว้ด้วยนะครับ จะมีคลิปแบบนี้มาบอกเทคนิคเจ๋งๆ เป้งๆ กันให้ทุกวันเลยครับ
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์